สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสาวสกลคนเทิงเขา channel นะคะคำเตือนเนื้อหาในคลิปเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะ สูตร 2 ตัวบนแนวทางหวยรัฐบาล 16 กรกฎาคม 64 นะคะ เลขเด่นประจำวันก็จะมีเลข 8 เลข 6 เลข 4 1 3 7 0 นะคะ หวยออกวันศุกร์เนาะ ดับคู่บน 10 ชุดนะคะ มี 2 0 3 3 4 6 5 9 6 2 7 5 8 8 9 1 0 4 แล้วก็ 17 ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 13 นะคะ นำสูตรวินนะคะ สูตรวิน 8 ตัวนำเลข 7 1 9 5 2 0 3 8 นะคะ มาจับวิน 2 ตัวนะคะ มาจับวิน 2 ตัวจะได้เลขทั้งหมด 28 ชุดนะคะ ตามนี้เนาะ เสร็จแล้วนำเลข 28 ชุดนะคะ มาตัดเลขดับบนนะคะ ตัดเลขดับบนก็จะตัด 71 75 19 นะคะ 95 แล้วก็ 20 ออกนะคะ จะเหลือเลขทั้งหมด 23 ชุดนะคะ 23 ชุด 2 ตัวบนนะคะ ก็จะเหลือเลขตามนี้นะคะ 79 72 70 นะคะ 73 78 15 12 10 13 18 92 93 นะคะ 98 90 9 50 52 53 นะคะ 58 23 28 นะคะ 03 08 38 นะคะนำเลขที่เหลือ 23 ตัวนะคะ มาตัดเลขที่ไม่ได้อยู่ในกำลังวันออกไปนะคะ ก็จะเหลือเลขนะคะที่เน้นๆเลยนะคะ 9 ชุดนะคะ ก็จะมี 70 73 78 10 13 18 นะคะ 03 08 38 ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ 3 ตัวตรงเนาะ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งให้ช่องสาวสกลคนเทิงเขา channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ